เดี๋ยวเปิดให้ฟังเดี๋ยวเปิดให้ฟัง
ฟังคุณธนันนะคะ ค่ะ
มันพูดเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวดูช่องเชฟยันนะเปิดให้ฟัง
แต่ผมไปถึงเซเว่นให้ผมโทรหาอีกรอบหนึ่งเหรอ มันเข้า เซเว่นเหรอ
ผ่านเซเว่นครับ
นะครับเพื่อจะให้คนไป ท่านผู้ชมพร้อมแล้ว
หนึ่งพัน
ใช่ครับซึ่งคุณหาเพิ่มจ่ายได้ไหมอีกห้าร้อยบาท
แล้วถ้าผมไปโอนเข้า เซเว่นเหรอ
ผ่านเซเว่นครับใช่ครับเป็นจ่ายผ่านเซเว่น
ไปบอกเขาว่ายังไงครับ
ก็มาชำระค่างวดรถครับ ของรถฮอนด้าเวฟของคุณนะครับก็คือไฟแนนซ์เดี๋ยวผมจะเป็นคนชี้แจงให้ทราบอีกทีหนึ่ง
เวลาผมไปถึงเซเว่นให้ผมโทรหาอีกรอบหนึ่งเหรอ
อ่าใช่ครับ คุณอยู่ห่างจากเซเว่นไกลไหมคุณพงศธร
ก็ประมาณ เจ็ดร้อยเมตร
ประมาณเจ็ดร้อยเมตรก็คือไม่ถึงหนึ่งกิโลนะ
ครับ
นะครับเดินทางน่าจะประมาณไม่เกินสี่โมงได้นะคุณพงศธรถูกไหม
ครับ
อ่าก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่า
ไม่มีลิมิตไม่ผิดใช่ไหม
ก็กำลังดู
อุปสรรคใหญ่แค่ไหน
ดูนะคะ
ต้องหลีกทาง
อ่าก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่า เดี๋ยวคุณเนี่ยนะครับออกไปที่เซเว่นได้เลยนะครับนะ ก่อนสี่โมงคุณโทรกลับมาหาผมถึงเซเว่นแล้วนะ
ครับ
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะแจ้งเรื่องของวิธีการชำระให้ทราบ
ครับ
นะครับผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสจากนั้นเนี่ยคุณก็ชำระเข้ามาก่อนที่หนึ่งพันบาท แล้วส่วนที่เหลืออีกหนึ่งหมื่นสามพันบาทเนี่ยนะครับคุณก็หาต้นเงินเนี่ยมาจ่ายให้ ได้นะครับเป็นภายในวันที่สามสิบเดือนมิถุนายน
ครับ
ส่วนต่างที่เหลืออีกสามหกคุณไม่ต้องไปจ่ายแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำเรื่องถอดถอนให้
ครับ
มีหลักฐานยืนยันให้นะครับเป็นเอกสารทุกอย่าง นะครับเพื่อให้คุณแน่ใจว่าคุณเนี่ยจะไม่มีภาระที่คงค้างใดๆทั้งสิ้นหลังจากที่ว่าคุณจ่ายเข้ามา จำนวนเงินหนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะครับ
ครับเออผมขอเรียก
ผมผมพยายามจะจินตนาการว่าว่าเป็น ที่ผมหลับตา ผมพยายามจะจินตนาการว่าเป็น ว่าเป็นคุณนที <laughs> โอ้ยแม่งเสียหมาว่ะพวกมึงเนี่ย โอ้กลัวอายแทน นะ มันพูดเนอร์มันพูดเนอร์ นะ มันพูดเนอร์ แล้วมันก็ไปตีความว่าเป็นเป็นนที ลูกชายกูสองคนก็พูดเนอ <laughs> แหม นะไม่ไม่เหมือนเสียงนาทีเลย โอ้โห ทำคอนเทนต์สิ้นคิด นะอย่างนี้ต้องเรียกว่าคอนเทนต์สิ้นคิดนะครับ นะ
เอ๊ะหัวเราะฟังคุณธนันนะไปด้วย
โอ้ย บัก บักบักสิ้นคิดดีกว่า นะ คุณนาทีโดนจับมันบอกว่าไม่กล้ามาหรอกวันนี้นะครับนะนะ <laughs> คลิปคืออะไรอ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังบางคนยังไม่ได้ดูนะครับนะ มันมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์เสียงเมื่อกี้เนี่ย เป็นเสียงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โทรไปหาก็คือมันมีอยู่ในมันมีอยู่ในใน YouTube อ่ะไอ้มันมีอยู่ใน TikTok หรือใน YouTube เนี่ยครับนะใน YouTube นะครับนะ เออโทรไปหานักกฎหมายท่านหนึ่ง แก๊งคอลเซ็นเตอร์เขาก็อัดเสียงไว้แล้วเขาถ่ายคลิปไว้นะ ไอ้ไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันพูดเนอร์ เออ แล้วเรื่องมันเป็นยังไงมาถึงมาพันกับคุณนาทีนะ เรื่องมันเป็นยังไงครับ
ฟังนะต้องไปตักน้ำ
เอาผมจะเล่าให้ฟัง ไอ้นี่มันก็พูดมันพูดเนอพอมันพูดเนอก็เหมือนนาที อันนี้ไอ้เด็กป .สี่ อ่ะไอ้เด็กป .สี่ มันเอาไปทำคอนเทนต์ <laughs> อยู่ใน TikTok ใช่ไหม ไอ้เด็กป .สี่ เอาไปทำคอนเทนต์เออนะไม่ไม่ต้องถามนะเด็กป .สี่ เป็นใคร ถ้า ถ้า ถ้าติดตามเรื่องนี้เนี่ยนะถ้าติดตามเรื่องนี้มาเนี่ย จะรู้หมดนะครับไอ้เด็กป .สี่ เป็นใครนะเออ คราวนี้ไอ้เด็กปริญญาเนี่ย เป็นนักกฎหมายปริญญาเนี่ย เสือกไปทำตามเด็กป .สี่ <laughs> เนอะนะเนอะเด็กป .สี่ นะเด็กป .สี่ นะมันเอามาเล่นเป็นคอนเทนต์ นะคราวนี้เด็กจบปริญญานะ มันไปเอาของไอ้เด็กป .สี่ มาเล่นเป็นตู้เป็นตานะแต่แจ้งภาคซอง แต่แจ้งภาคซองด้วยแต่แจ้ง เอ่อรองผู้การภาคซองนะเออมันบอกว่ามันบอกว่า คอยบอกเจ้าแล้วเนี่ยวันนี้ไม่มาศาลหรอกโดนจับแน่โดนอุ้มแน่โดนหิ้วแน่ <laughs> กูถามมึงจริงๆอะ มึงไม่อายเหรอ <laughs> กูถามมึงหน่อย มึงไม่อายเหรอวะมึงเอาคอนเทนต์แบบนี้มาเล่นน่ะ อะ เขาเรียกว่าคอนเทนต์สิ้นคิด นะไอ้สิ้นคิด มันไม่ใช่ไม่มีความรู้ มันก็รู้ทั้งรู้แหละนะ เอฟ ซี นะ อายแทน นี่ต่อไปนี้ไอ้คนนี้อย่าไปเอ่ยชื่อจริงนะครับเดี๋ยวมันฟ้องเอา ต่อไปนี้นิทานเรื่องนี้ชื่อว่าไอ้สิ้นคิด <laughs> ต่อไปนี้นะครับตัวละครในนิทานเรื่องนี้ ชื่อว่าไอ้สิ้นคิดนะ มัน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 หมดแล้วอ่ะมันมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะมันมันมันหมดเกลี้ยงเกลี้ยงตับเกลี้ยงตึ๊บ <laughs> กูอาย เอาเวลาที่กูรู้จักมึงคืนกูมาเอาคืนมา รู้จักกับมึงมาตั้งนานหลงศรัทธาหลงเคารพ นะเอาคืนกูมา เอาคืนกูมากูเสียเวลามาก <laughs> ไอ้สิ้นคิด นะมึงเป็นบ้าไปแล้ว นะมึงนี่มึงมึงมองว่า เอฟ ซี มึงโง่ไอ้กูก็เห็นคอมเมนต์ เอฟ ซี มึงนะ โอ้ยตกหมาตายโอ้ เอฟ ซี เอฟ ซี แม่งอ่อนจริงๆ <laughs> เชฟยัน เอฟ ซี แม่งปัญญาโคตรอ่อนเลยอะนะ โอ้โห คอมเมนต์ไปได้นะ คอมเมนต์ไปได้อุ้ยกรรมตามแล้วค่ะกรรมตามสนองกรรมมาไวเร็วอย่างจรวดวันนี้มันโดนจับแน่ <laughs> ไอ้สิ้นคิด แม่งสิ้นคิดจริงๆนะ โอ้โห มึงหมดแล้ว เอฟ ซี ครับหมดแล้วหมดคอนเทนต์แล้วแม่งไม่เอาคอนเทนต์เด็กป .สี่ มาเล่น นะนี่นี่นี่ไม่ได้ว่าใครนะ ว่าไอ้สิ้นคิดนะอย่าไปรับนะ เดี๋ยวไปลองยอมรับว่าตัวเองมันไอ้สิ้นคิด ไปเอาคอนเทนต์เด็กป .สี่ มาเล่น ตาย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  โอ้ย เอากูอายแทนว่ะ อ่ะ เอฟ ซี ฝั่งนู้นมึงอายมั้งบอกว่าวะเนี่ย อ๋อมันไม่ได้ตัดแต่งเสียงคุณวัชรี มันไม่ได้ตัดแต่งเสียงนะครับ แต่ไอ้ไอ้คอลเซ็นเตอร์แหละแม่งเหน่อจริง นะแต่แต่ไอ้คอลเซ็นเตอร์แม่งเหน่อจริงครับมันไม่ได้ตัดแต่งเสียงนะครับมันไม่ได้ตัดแต่งเสียง <laughs> มันไม่ได้ตัดแต่งเสียงนะนะจ๊ะ เออ หาเวลาอยู่ในกันละ <laughs> ไอ้เหี้ยพวกมึงอ่อนนี่หายเลยมึงฟังยังไงวะ นาที
คิดว่าจะทำนะคะวัดนาทีนะคะ ตลกเนาะหัวเราะเรื่องนี้ก่อนนะคะ เอฟ ซี จ๋า หุยนะคะ เราฟังคุณธนันต่อ